สวัสดีจ้า พี่น้องเอ๋ยกล้วยอีหยังน้อมาเครือยาวเครือใหญ่แท้ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ๋ยยาวอาดลาด โอ้ บ่เคยพบเคยพ้อเด้อ ยาวคักยาวแน่พี่น้องเอ้ยมันกล้วยอีหยังน้อแบบนี้น้อ ปาด พุ่นน่ะหวีมันเป็นว่างวงช้างเลยพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นกล้วยยาวขนาดนี้เลย ออกเครือมาจั่งใดเป็นศอกเป็นวาพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นกล้วยอีหยังแล้วแนวนี้พุ่นน่ะ พุ่น คืองวงช้างนี่พี่น้องเอ้ย หรือว่ากล้วยงวงช้าง แม่นอยู่บ่ กล้วยงวงช้างเราเป็นจั่งซี้บ่ กอมันใหญ่ใหญ่ ออกเครือจั่งใดเคยเห็นแต่มันออกมามันก็เป็นหวีเป็นหยังลงมาอันนี้ยาวลงมาปานงวงช้างย้อนอดต้น พี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นก็เห็นเด้อบาด กาบเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่ หน่วยเพิ่นมีจักหน่วยบุล่ะ เอาไปเฮ็ดรองเท้าได้เดะนี่ สมัยก่อนเป็นเด็กน้อยเนาะ แกะกาบกล้วยแล้วก็เอายางรัด บ่มีรองเท้าใส่ก็เอากล้วยกาบกล้วยนี่แหล้วเฮ็ดเป็นรองเท้า เฮ็ดไปทั่วเด้พี่น้องเอ้ยสมัยก่อนน่ะผู้เฒ่าเด็กน้อยเป็นเด็กน้อยเนาะ สมัยนี้เขาบ่มีดอกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ยาวอาดลาด ป๊าดอีพ่ออีแม่เอ้ย คือมาคักมาแหน่แท้ เครือยาวปานว่างวงช้างอีหลีเนาะ เขาเรียกกล้วยงวงช้างบ่วะ แม่นอยู่บ่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อนี้เช้า เช้ายังสายแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งหญ้าเกี่ยวไปให้งัวกิน หกอื้อคือเลยบาดนี้ โอ้ยนี่ เลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะ มันแม่นสิมาแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ดำปื้อเลย พุ่นน่ะมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว พุ่น มืดฝนมาแล้ว กุ๊กกู้กุ๊กกู้ เพิ่นฮ้อง เคยมีบ่พี่น้องเอ้ยสิเป็นโพเป็นโพหลายคัก เห็นเขามาเกี่ยวให้งัวกิน ย่างเลาะ ถิ่มเฮือนไว้ โอ้ คืองามแท้เนาะนี่เนาะ คืองามคักงามแน่แท้บาดนี้ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ดำปื้อเลย สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก